โอเค กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมกินเช่นเคย ก็วันนี้เราจะมาทำ Deck Profile Vanguard V Standard นะครับ จะเป็นฝั่งของ clan ทาทีคาเซนะครับผม ก็ตามปกคลิปนะครับ ก็สายที่ผมจะมาจัดก็จะเป็นสายมังกรบรรพกาลนั่นเอง แต่ว่า ไม่ใช่มังกรบรรพกาลแบบ full deck เลยนะครับ อันนี้เป็นมีส่วนของของเสริมไกอามาเสริมด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้มังกรบรรพกาลเล่นทาง deck มันเล่นไม่ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้มันรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันออกตัวใหม่มาคือ Spino Driver เนาะ ซึ่งยังคงเล่นกับเกตอยู่นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มดูที่ตัว deck กันเลยว่าผมขอซูมกล้องแป๊บนึง โอเค ตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มจะใส่เป็นใครก็ได้ แต่ผมใส่เป็นมินิมันคาโน่เพราะน้องน่ารักนะครับ โอเค ไปใหม่นะครับ เป็น for SP นะครับผม อันนี้ก็สั่งแยกนะครับ ก็เป็นมังกรบรรพกาล Spino Driver เนาะ auto ครับ เมื่อลงช่องเมื่อการที่ถูกระทับช่อง vanguard หรือโจมตี cost counter blast 1กิน rear guard บนสนามเรา2ใบครับ เราได้รับ Imaginary Gift Accel 1ใบ และจั่วการ์ด1ใบ เลือกการ์ดจากมือเรา1ใบ call ลงช่อง rear guard ครับ แล้วก็เลือก rear guard บนสนามเราเลือก unit บนสนามเรา2ใบครับ บวกพลัง 5,000จนจบ turn ถือว่าเทคนี้แบบว่าโอ้โหแค่เทคแรกนะ คือมีประโยชน์มาก โดนไล่ทับ โดนไล่ทับกิน 2 ตัว counter blast 1กิน 2 ตัว และ Accel ได้ Accel จั่วจาก Accel ไม่พอ จั่วจากตัวมันอีก ในมือคอมือเพิ่ม ขอมือเพิ่ม เลือก 2 ตัวบวก 5,000 โอ้โห เก่งมากนะครับ แต่มันไม่ได้เก่งแค่ V อย่างเดียว ในพรีเมียมก็เป็นหนึ่งในใบที่โคตรเก่งนะ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ช่ำชองพรีเมียมอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่เห็นคนเล่นพรีเมียมทาจิเยอะนะ เพราะว่าตัวนี้ออกมาเนี่ยทำให้ deck พรีเมียมทาจิเนี่ยเก่งขึ้นเลย อ่ะมาดูเทคสุดท้ายนะครับ เทคสุดท้ายเนี่ย ตัวใหม่มา 2 ตัวมันจะมีเทคนี้เหมือนกันคือ auto ช่อง rear guard once per turn เมื่อเรามีการได้เช็คเจอ trigger นะครับผมเอาใบบนสุดจากกองกลางหนึ่งใบมาเป็นเกรดสัมภวุธให้กับการ์ดใบนี้ ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าเกรดสัมภวุธคืออะไรนะครับผมก็คือเงื่อนไขบอกว่าลงมาได้เกรดสัมภวุธอันเนี้ยก็เกรดสัมภวุธจะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะไม่มีเทคอะไรเป็นล้นๆสมมติว่าตัวนี้ว่าตี ได้เกรดสัมภวุธหนึ่งใบก็จะประมาณนี้นะครับความสามารถเกรดสัมภวุธนะครับผมก็เป็น mechanic หนึ่งที่ออกมานานแล้วล่ะนะครับผมใครที่เล่นทาจิก็จะรู้ว่า mechanic นี้มันเจ๋งขนาดไหนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับ Spino Driver ใส่4ใบเลยนะครับ โอเค ต่อมาครับเป็นเกรด2ไม่ใช่เกรด2นี่เกรด3ใบรอง ตัวนี้เป็นใบปิดผมใส่มา 2 ใบนะครับผมนะสำหรับตัวของไกอาเอ็มเพลเลอร์เนาะยังเป็นตัวที่ยังเก่งอยู่ใน deck ทาจิเนาะสายเกรดสัมภวุธนะครับก็มี skill นะครับผมก็คือเป็น call ช่อง vanguard ใน turn คุณเนี่ย unit ที่มีเกรดสัมภวุธบนสนามเราบวก unit หรือ rear guard วะอ๋อ rear guard ที่มีเกรดสัมภวุธบนสนามเราบวกพลัง 5,000 นะครับแล้วก็หาก vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับจะเป็นการบวก 10,000 แทน 5,000 โอ้ถือว่าแรงมากเลยนะตัวนี้มีเกรดเนี่ยคือแบบ เบิ่มๆเลยครับ แล้วมี auto ครับช่อง vanguard เมื่ออยู่ในโจมตี counter blast 1 retire rear guard ของเรา1ใบครับจนจบการต่อสู้นั้นนะครับผม unit นี้ได้รับพลังตะขึ้นตามจำนวน unit ที่ถูก retire เป็นค่า cost ของการนี้นะครับผมหาก vanguard แข่งเป็นเกรด3สูงกว่า ได้รับ critical พื้นฐานของ unit นั้นด้วย สมมติว่า ไกอา ตี กินคนนี้กินเทอริจิโน่เทอริจิโน่อ่ะ base พื้นฐานพลังมัน 12,000 1 cri ตัวมันก็จะเป็นบวกประมาณ 12,000บวกอีก1 cri ก็จะตีประมาณ 24 24,000 2 cri นะครับสมมุติว่าเทอริจิโน่ตีประมาณ 40,000 แล้วก็ 42,000 cri โดนกินก็จะบวก 12,000เหมือนเดิมเพราะว่าบวกพลังตั้งต้น base พื้นฐานของมันเลย มันจะไม่บวกพลังแบบว่า เลือก unit ใบบวกพลังตาม unit ที่โดนกินอะไรมาเนี่ยมันจะโกงเกินไปนะครับผมโอเคไกอาใส่2ใบเนาะเพราะว่าเป็นตัวเอามาปิดเกมนะครับผมโอเค แล้วก็ถ้ารายแรกเนี่ยแนะนำเลยครับเป็น Spino Driver แล้วก็ราย2เนี่ย ride ทับ เป็นคนนี้เลยนะครับถือว่าเก่งมากนะครับสับไกอา ต่อมาครับทริจิโนนะครับผมทุกคนรู้เทคแล้วล่ะ เป็น auto ช่อง vanguard rear guard ครับไม่มีโจมตี vanguard นะครับ cost คือ retire rear guard ของเรา1ใบเลือก rear guard ของแข่ง1ใบครับเลือก unit เลือก rear guard ของจั่วหนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบก่อน หรือเปล่าวะ อ๋อจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ถ้า unit ที่ถูก retire มีเกรดสัมภวุธเนี่ย เลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบครับ retire unit นั้นนะครับผมก็คือตีกินหนึ่งใบจั่วแล้วก็ ตัวที่โดนกินเนี่ยมีเกรดสัมภวุธเนี่ย เลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบ retire นะครับผมก็เก่งมากมันบอกไม่ได้บอกว่า retire แถวหน้าแถวอะไร retire แถวไหนก็ได้มันนี้ค่อนข้างเก่งนะครับว่ามีช่วยโดนกินเกรด3ก็ประมาณนี้นะครับเรามาดูที่เกรด2กันเลยดีกว่านะครับ เอาไว้อย่างนี้ดีกว่า เกรด2เนี่ยเป็นใบใหม่นะครับผมใบนี้ก็เป็นใบใหม่เป็นมังกรบรรพกาลเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นมังกรบรรพกาลไดโนคราวครับเป็น auto ช่อง vanguard rear guard ครับเมื่อ unit นี้โจมตีครับ soul blast 1 retire rear guard ของเรา1ใบ unit ที่บวก1บวกพลัง 10,000 จนจบการต่อสู้นะครับผมแล้วก็บวกพลัง 5,000 ตามจำนวนเกรดสัมพุทธที่ unit นี้มี ถือว่า แรงมากนะยืน Accel มันก็ตี base พื้นฐานเนี่ยมันที่14,000แล้วตีบวก 10,000อีกก็เป็น24มีเกรดสมมุติว่ามีเกรด2ใบ ก็34โอ้โหแรงมากนะครับแล้วมี auto ช่อง rear guard once per turn นะครับเมื่อเราได้เช็คเจอ trigger เอาใบประสุดจากกองการ์ดหนึ่งใบไปเป็น gauge ให้กับ unit นี้ ก็เหมือนเดิมครับได้เช็คเจอ trigger ได้ gauge นะครับผมอันนี้ใส่3ใบนะครับ ต่อไปครับเป็นเมกาเล็กเนาะตัวช่วยเพิ่มมือตัวช่วยบุกเหมือนกันนะครับเมกาเล็กครับก็มาจากVEB 01เนาะก็เริ่มหายากละนะครับผมก็ใบนี้ในอนาคตน่าจะได้ใช้นะครับในพรีเมียมเนาะเพราะว่าในพรีเมียมใบนี้จะเก่งมากมี auto ช่อง vanguard rear guard นะครับเมื่อ unit โจมตี vanguard ครับ retire rear guard ของ เรา1ใบอื่นของเรา1ใบนะครับจั่วการ์ด1ใบถ้า unit นี้อยู่ช่อง rear guard counter blast 1ครับนำใบบริสุทธิ์จากกองการ์ด1ใบมาเป็นเกรดสัมภวุธให้กับ unit นี้และ unit นี้จะบวกพลัง 5,000 ตามจำนวนเกรดสัมภวุธที่ unit นี้ที่ตัวมันมีจนจบการต่อสู้สมมุติว่ามันแบกเกรดประมาณ3เกรดประมาณเนี้ยตีปุ๊บ counter blast 1กินกินปุ๊บ ไม่ใช่ counter blast 1เนี่ยตีกินจั่วและ counter blast 1ได้8 gauge มันมี4 gauge ปุ๊บ มันก็จะตีประมาณ29ถือว่าแรงนะ แรงมากนะครับผมแรงค่อนข้างแรงนะครับผมโอเคใส่3ใบนะครับผมโอเคต่อมาครับตัวโดนกินเนาะ ก็เป็นตัวของ เลจิโอดอนนะครับผมก็มี ถึงง่ายๆครับ auto van rear เมื่อตีเอาการ์ดเบลสมมาเป็นเกรดสมบูรณ์ให้ rear guard เรา1ใบนะครับผมจะให้เป็นตัวนี้ก็ได้ให้ตัวอื่นก็ได้ และมี auto ครับเมื่อถูก retire จากช่อง rear guard จากความสามารถหรือค่า cost ครับเลือกการ์ดจากเกมสรรพอาวุธของ unit นี้1ใบ call การ์ดมานั้นลงช่อง rear guard และเอาใบผสม1ใบไปเป็นเกรดให้กับ unit นั้น ก็ความสามารถนี้เกิดเพียงแค่ตัวละครั้งนะครับผมสมมติว่ามี 2 ตัวแล้วเกิดได้แค่ตัวเบียตัวเดียวนะครับผม ใส่3ใบนะครับผมเป็นตัวโดนกิน เกรด2สุดท้ายอันนี้ต้องมีแบบว่ายังไงดีอ่ะ ต้องมีหลายทางที่เราจะใส่ว่าจะใส่ใบไหนครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเหมือนกัน นี่แต่ตัวของซาเดโลโฟเนาะมันนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับผมแต่ใบนี้เนี่ยมันจะดีตรงที่มี skill เป็น auto เนาะskill auto นะครับ เมื่ออยู่นี้จงตี vanguard counter blast 1 retire rear guard เรา1ใบนะครับจั่วการ์ด1ใบ call การ์ดจากเกรดสามอาวุธที่ถูก retire ด้วยค่า cost การ์ดเนี่ยลงช่อง rear guard ครับและเอาใบบริสุทธิ์จากกองการ์ดเรา1ใบมาเป็นเกรดสามอาวุธให้กับ unit นั้น นะครับ ก็เก่งมากนะครับผมเก่งมากก็คือตีปุ๊บตีตัวที่มีเกรดก็ได้ตีกินตัวที่มีเกรดอะไรมาเนี้ยแล้วก็ call ตัวที่มีเกรดลงช่อง rear guard นะครับผมแล้วก็ซาเดโดโฟก็มีเทคที่ เหมือนเทคกาชาแล้วกันนะครับเป็น auto ช่อง vanguard rear guard เนาะบนสนาม counter blast 1จั่วการ์ด1ใบเลือกการ์ด call การ์ดจากมือเรา1ใบลงช่อง rear guard ครับและเอาใบบริสุทธิ์จากกองการ์ดเรา1ใบมาเป็นเกรดสัมภวุธให้กับ unit นั้น และมี auto ช่อง rear guard นะครับเมื่อการ์ดนี้ลงสนามจากเกรดสัมภวุธบวก10,000จะจบ turn เล่นยากนิดหน่อย นี้เล่นยาก ถ้าใครไม่ชอบใบนี้เนี่ยนะครับไปใส่เป็นใบนี้เพิ่มก็ได้นะครับผม2ใบก็คือลงมาได้จั่วได้เกรดด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเกรด2นะครับแล้วก็ ไปที่เกรด1กันดีกว่านะครับ เกรด1ก็เป็น ใบนี้นอนก็ต้องใส่สีครับ Prism Burst เนาะก็เปิด5 3แล้วก็เอาขึ้นมือทิ้งมือ1ครับแล้วก็เคยมีการ์ดใบใหม่เข้าไปเป็นเกรดสัมภวุธบวก5,000นะครับก็เป็นเปิด5 3ทั่วไป นะครับต่อมาครับเป็น Savage Shooter นะครับเป็นนี้เป็นใบเก่งเหมือนกันนะครับเป็นใบเติมเกรดของ unit ที่ไม่มีเกรดเนาะ มี skill ครับเป็น auto ช่อง vanguard เมื่อลงสนาม soul blast 1ครับจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ call การ์ดจากมือเรา1ใบครับลงช่อง rear guard นะครับผมและนำการ์ดใบบริสุทธิ์จากกองการ์ด1ใบมาเป็นเกรดสัมภวุธให้กับ unit ที่ถูก call นั้นนะครับผมและมี active ช่อง rear guard เนาะ rest unit นี้นำการ์ดจาก drop zone เรา1ใบนะครับไปเป็นเกรดสัมภวุธให้ unit บนสนามเรา1ใบที่ไม่มีเกรด ย้ำว่าไม่มีเกรดเท่านั้น สมมติว่าบางคนเล่นผิดเนาะไปปั๊มตัวที่มันมีเกรดมันไม่ใช่ต้องเอาตัวที่มีไม่มีเกรดไปติดเท่านั้นถือว่าใบนี้ดีมากนะครับเพราะว่าสมมุติว่าใน drop เรามีตัวแบบว่า deck ทาจิเนี่ย drop ค่อนข้างเยอะ ตัวเก่งๆมันจะอยู่ใน drop สมมุติว่าไอ้ใบนี้อยู่ใน drop ตีปุ๊บ แปะเกรดให้คนนี้ แปะเกตคนนี้ปุ๊บ คนนี้โดนแปะเกตคนนี้ <laughs> โอ้ยแปะเกตคนนี้ปุ๊บอ่ะโดนกิน call จาก gauge call จาก gauge ฟุบ อ่ะแปะ gauge อีกรอบหนึ่งแปะ gauge ฟึบอะไรแบบนี้ตัวมันก็จะบวกหมื่นนะครับเทคนิคการเล่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้ก็ได้เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมโอเคใส่4ใบนะครับสำหรับตัวของ Savage Shooter เนาะโอเค ประมาณนี้นะครับต่อมาครับไปดูที่เกรด1บูสปินเนาะบูสปินเนี่ยเทคเหมือน GG Odon เลยคล้ายๆกันเลยครับไม่อธิบายเยอะเทคเหมือนกันเลยนะครับผมแต่แค่มันเป็นเกรด1นะครับโอเค ต่อมาครับเป็นตัวใหม่ตอนนี้ใส่2ใบก็พอผมไม่ใส่เยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวโดนกินเฉยๆแค่ให้มันอยู่ในบอร์ดนะครับ skill ตัวนี้บอกว่าเมื่อการ์ดนี้จะถูก retire จากความสามารถของการ์ดเนาะหรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะ ใช่หรือเปล่าผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวหยิบมาก่อนใบหนึ่งนะครับ skill มันบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้มีเกรดสัมพุทธอยู่ cost ของการ์ดนี้จะลดลง1 counter blast นะครับเมื่ออยู่นี้ถูก retire ด้วยจากช่อง rear guard ด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดครับ counter blast 1 call การ์ดนี้ในช่อง rear guard ในสภาพ rest ครับผมแล้วก็มีวงเล็บกำกับไว้ด้วยว่าเกรดสัมภวุธจะถูกนำลง drop โดนกินปุ๊บ ไส้หลุดพูดยังไงดีเกรดหลุดแต่ตัวมันยังอยู่แต่มันจะโผล่มาในสภาพนอนเท่านั้นนะครับผมใบนี้ก็เป็นตัวโดนกินเนาะสมมติว่าบอร์ดเราตัวเกรดเยอะๆตัวเก่งๆเยอะไม่อยากโดนกินเลยเราก็มีใบนี้มือก็ลงมาเรียกได้นะครับผมโอเคแต่ว่าถ้าไม่มีเกรดเนี่ยมันจะเสีย counter blast หนึ่งแต่ว่ามันก็มีเกรดละเขามี auto ช่อง rear guard เนาะ once per turn เมื่อได้เช็คเจอ trigger เอาใบบนสุดของกองการ์ดเราไปเป็นเกรดให้ unit นี้ก็ได้เกรดนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคใส่2ใบครับสำหรับตัวของอีโกโนก๊อกนะครับ เกรดหนึ่งสุดท้าย ไม่รู้จะใส่อะไรนะครับผมก็เลยใส่ตัวคืน cost นะครับผมใบนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับแต่ใครไม่ชอบเนี่ยจะไปใส่ตัวนี้ก็ได้ ไอ้ลาซาเล็กนะครับผมจะใส่เป็นลาซาเล็กก็ได้ลาซาเล็กมี skill เป็น auto ช่อง rear guard เนาะลงสนามจากมือเอาใบบนสุดจากกองการ์ดเราหนึ่งใบมาเป็นเกรดสามบูธ unit นี้ เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard soul blast หนึ่งนำเกรดสามบูธของ unit นี้กลับขึ้นมือก็เป็นตัวคืนของนะครับแต่ใบเนี้ยมันจะดีกว่าตรงที่ มันจะปั๊มเกรดตัวมันได้ต้นเกมเราปั๊มเกรดตัวมันเลยเพื่อคืน cost เนาะเพราะมีเทคครับเมื่อการ์ดนี้ถูก retire ช่อง rear guard ความสามารถทั้งหมดจะทำงานต่อเมื่อตามจำนวนเกรดที่มันแบกอยู่มีเกรด1ใบมากกว่า soul charge 1มีเกรด2ใบมากกว่า counter charge 1มีเกรด3ใบมากกว่าเคลื่อนย้ายเกรด3บูของ unit นี้ไปยัง rear guard บนสนามเรา1ใบนะครับผมก็เป็นตัวย้ายเกรดนั่นแหละตัวย้ายเกรดตัวคืน cost นะครับผมใบนี้ก็ข้างดีติดไว้สักหนึ่งใบก็ได้แต่ใครไม่ชอบจะไปใส่เป็นตัวลาซาเล็กก็ได้ใบนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับจริงๆเนี่ยเกรด1ของทาจิเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเนาะที่จะใส่แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวใบคืน cost เนี่ยไปใส่ตัวโกโนก๊อกเพิ่มก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเกรด1ที่หาหรือว่าใครไม่ชอบเนี่ยไปใส่เป็นบูสปินเพิ่มก็ได้ ก็ มีเกรดหนึ่งเจ้าจริงๆไหมผมหาก่อน นะครับโอเคประมาณนี้นะครับโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเกรดหนึ่งนะครับเราดูที่ trigger ดีกว่าว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับผมโอเคก็ ประมาณนี้เนาะโอเค trigger ก็มา เกรดหนึ่ง เราไปดูที่ trigger ดีกว่าว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับ trigger เนี่ยก็ ใส่เป็น front เลยอันนี้ front 3 front 3 front 5 front 7ใบครับโอเค แล้วก็เป็นดอนี้ผมใส่ดอ5เลยนะ ใส่5ใบครับเผื่อบางทีเราไม่ค่อยมีมือนะครับแล้วก็ใบนี้เอามาโดนทิ้งเป็นค่า cost ได้นะครับผมโอเคแล้วก็ heal ใบใหม่นะ heal เกรด3อยู่นี่ heal เกรด3เนาะใส่4ใบเลยค่อนข้างเก่งมากนะครับทำให้ทาจิต้นเกมนั้นไม่ลำบากเพราะว่าทากิเอ้ยไม่ใช่ทากิดิทาจิต้นเกมเนี่ย ตอนเรา ride เป็นเกรด2เนี่ยมือมันค่อนข้างน้อยนะครับแล้วตัวกาบบนมือมีไม่ค่อยเยอะใบนี้ก็เวลาคู่แข่งตีมาได้เช็คตี 20,000 อันนี้ก็ มาการ์ดได้ใบนี้ดีก็เกรด3ภายได้ครับก็เข้าสู่ช่อง guardian หากเราไม่เคย ride เกรด3ใน fight นี้นะครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านนี้อย่างแรก vanguard ของเรา1ใบบวก10,000นะครับผม จะจบ turn แล้วก็เทค2เลือก unit ของแข่ง1ใบลบ2 cri จะจบการต่อสู้ แล้วก็มี auto เมื่ออยู่ในช่อง rear guard จากมือถ้า damage zone เรามีการ์ดศูนย์ใบนะครับหรือนำใบบนสุดจากกองการ์ดเรามาเข้า damage zone นะครับไม่ได้ค่อนข้างดีนะครับผมโอเคเผื่อทาจิมันโดนกัด dam นะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับ trigger นะครับผมแล้วก็ test combo เนี่ย deck ซับซ้อนมาก deck มัน test combo ค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเค แต่นะครับผมโอเค สมมติว่า เรา ride เป็น Spino Driver ได้ Spino Driver ปุ๊บ ทับ Spino เล่นเป็นคนนี้ก็ได้เล่นเป็นคนนี้ก็ได้ ride ทับปุ๊บเรามี2 Accel นะครับเราเล่นเป็น Accel 2 เนาะ สมมติว่าปั๊มปุ๊บมี2 Accel คือถ้าเราเล่นตัว Spino ต้นเกมเนี่ย เรา ride เวลามันตีเนี่ยมันจะกิน counter blast 1กิน2ใบ แล้วได้ Accel ใช่ไหมแล้วก็จะได้3 Accel 3 Accel ปุ๊บ ride ปุ๊บบอร์ดเราเนี่ย แนะนำนะถ้าบอร์ดเราจะเก่งๆก็มีเทเลจิโน ไอตัวนี้1ใบ ลงช่อง Accel ก็ได้ ไอตัวนี้ก็ได้1ใบ ไอนี้ก็ได้ โอเคแล้วมีคนนี้แล้วก็มีเกรดหนึ่งไว้ boost สัก2ใบก็พอนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็สมมุติว่ามันจะมีเกรด ประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สมมติว่านี้เป็นเกรดแล้วกันเกรดสมมติว่าเกรด1ใบ นะครับเพราะว่าตอนที่เรา ride เป็นไกอาเนี่ยเกรดจะไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าขอให้ตัวไหนก็ได้ขอให้มีเกรดอย่างละใบ มีเกรดมีเกรดมีเกรดอันนี้ก็มีเกรด มีเกรดปุ๊บเนี่ยแท้เคไกอาบอกว่า unit ที่มีเกรดบวกหมื่นเนาะหา vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3นะครับถ้าจะเล่นเนี่ยเอาตัวข้างหน้าเนี่ยตีก่อน เอาตัวนี้ตีก่อนตีปุ๊บเทคบอกว่าปั๊มเกรดเนาะก็เอาเวลสุดเป็นเกรด เกรดปุ๊บ เล่นยังไงดี เราจะเอาเป็นคนนี้กินคนนี้ก็ได้นะครับผมเราก็เอา van ตีเลยก็ได้นะครับตี ตี skill counter blast หนึ่งกินคนนี้เนาะบวก 9,000 บวก cri และตัวนี้โดนกิน ทำ text โดนกินแล้วได้เช็คก่อนได้เช็คมาเจอ front เนี่ยค่อนข้างโอเค แล้วก็โดนกินปุ๊บพอจะ gauge อ่ะ gauge ก็เรา call เป็นคนนี้ก็ได้ นี่คนนี้แล้วก็เอาใบประสูตรมาแปะ gauge โอเค แล้วก็ skill ตัวนี้ทำงานเมื่อการได้เช็คเจอ trigger แปะ gauge แปะ gauge นะครับ คนนี้ก็ เอาคนไหนตีก่อน เอาคนนี้ตีก่อนก็ได้ ตี soul blast หนึ่งครับ กินคนนี้ บวก10,000ตามจำนวนเอ้ยบวก10,000แล้วบวก5,000เพิ่มตามจำนวน gauge ที่มี นะครับ ก็จะตีออก3 4 3 4สมมติเช็คเจอ front ก็4 4แรงค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ตัวนี้หมดประโยชน์ละ ดู gauge ก่อนสังเกตก่อน gauge มีอะไรเวลาตีเสร็จปุ๊บขอดู gauge ด้วย ต้องดู gauge ด้วยว่าตัวไหน อันนี้มีการเล็กก็ ดูก่อนนะครับ เอาสปินโนเดเวอร์ตีก่อนก็ได้ เพราะว่าไม่ค่อยมีเทคตี ตี เอาทิริจิโนตีกิน จัวแปะ gauge จัวแล้วก็ retire board เขาหนึ่งไปเพราะว่าตัวที่โดนกินมี gauge เนาะ แล้วก็ เราเอาคนนี้ตีเลย ตี counter blast หนึ่งกินคนนี้ จัวการ์ดหนึ่งใบแล้ว call การ์ดจาก gauge ตัวที่โดนกิน call เป็นคนนี้เพิ่มก็ได้ แล้วก็แปะ gauge แปะ gauge ปุ๊บอ่ะแปะ gauge ปุ๊บ เอาคนนี้ตีก่อน เอ้ยตีก่อน soul blast หนึ่งสมมุติว่ามี soul เนาะ ลืมเลย อ่ะมี soul ปุ๊บอ่ะ soul blast หนึ่ง กินเป็นใครก็ได้ กินเป็นคนนี้ บวก10,000บวก5,000อีก10,000บวก5,000ตามจำนวน gauge เมกาเล็กตีเลยก็ได้ ตีกินคนนี้เลย นะครับ กินคนนี้ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ counter blast หนึ่งแปะ gauge โอเคแปะ gauge แล้วก็บวก5,000ตามจำนวน gauge ที่มีนะครับ ซึ่ง deck combo ของทาจิเนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากนะครับผมไม่จริงมัน combo มันค่อนข้างเยอะมากทาจินะครับ เพราะว่ามันเป็น deck ที่มันเป็น deck กับดักอะ่ะก็คือเรากินตัวที่แบบว่ามี gauge แต่ตัวใน gauge เนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรคู่แข่งจะไม่สามารถดูแล้วว่าใน gauge เราอะมีอะไรบ้างเราก็เก็บตัวเก่งๆไว้ใน gauge เลย แล้วเอาตัวนี้ตีปุ๊บ counter blast หนึ่ง กินตัวนี้ เราผมแนะนำว่าเอาตัวที่มี gauge เนี่ยเอาตัวที่มี skill retire อะตีไปก่อน นะครับ แต่ว่า ตีไปก่อน เอาตัวที่มี gauge เยอะๆตีไปก่อนอย่างเรดิโอดอนตัวไหนวะ อยู่ไหน อ้าว เรดิโอดอนหาย อ้าวอยู่นี่ เราเอเรดิดอนตีก่อนตีปุ๊บแปะ gauge จากตอง gauge ไปเรื่อยๆแล้วก็ดู gauge ว่าหน้า call ไหมนะครับผมโอเค พอ call เสร็จแล้วปุ๊บก็ทำ combo เหมือนมันตีได้มากกว่า3-4 wave อ่ะมันตีได้มากกว่า5 wave อ่ะ ก็ดูดิ1 2 3 4 5 6 7 8 8ปุ๊บ อันนี้ตีอีก ก็กินคนนี้ก็เป็น 9 9 wave แล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ เรายิ่ง ลำนานขนาดไหน deck เราจะหมดเร็ว เพราะว่าทาจิเนี่ย deck หมดไวมาก เพราะว่า deck ทาจิอ่ะ เราใส่ดอ5เราสมมติว่าได้ draw trigger ก็จั่วจั่วปุ๊บแปะ gauge แปะ gauge จากกองคือ deck มันเล่นกับกองหมดครับ มันไม่มี ใบไหนเอา มันไม่มีใบไหนที่เล่นกับ drop เลย โดยเฉพาะใบนี้คือแค่แปะ drop นะครับใบนี้มีประโยชน์นะครับผมโอเค test combo ทาจิก็ประมาณนี้นะครับ คือซับซ้อนมากนะครับผมที่จริงเนี่ยกะแต่ว่าจะไม่ทำ test combo แล้วล่ะเพราะว่ามันวุ่นวายนะครับผมบางคนแบบว่าเอ้ยพี่มันไม่ใช่นะอะไรเนี่ยคือแล้วแต่การเล่นนะครับผมแต่ว่าผมจะสมมุติเท่าที่ผมจะทำได้เนาะถ้าผม เล่นจริงๆเนี่ยมันยาวนะครับทาจิมันไม่ใช่ deck ซับซ้อนนะมันเป็น deck ที่ต้องใช้ความคิดนิดนึงอะเอาจริง นะครับโอเคก็ deck นี้ก็เก่งในระดับหนึ่งนะที่มันได้อัปเดตของใหม่มาเนี่ยก็ สายบรรพกาลตอนเนี้ยมันเล่น deck มัน pure ๆ full ๆไม่ได้ deck มันต้องพึ่ง deck พวกไกอาตัวเสริมเกรดสามอาวุธค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า deck มันเนี่ย มันยังไม่ได้จริงจังกับ บรรพกาลเยอะนะครับผมแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีสาย2สายที่จะเก่งนะครับผมคือสายแรปเตอร์ที่จะมาในชุด DVS เท่าไหร่ได้ผมจำไม่ได้น่าจะ04มั้ง04 05แหละผมจำไม่ได้ละน่าจะ04นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ06จะเป็นบรรพกาลเหมือนเดิมก็จะมี เลเจนด์เล็กมาช่วยนะครับผมจำไม่ผิดนะถ้าใครที่ดู spoil การ์ดแต่ละช่องเนี่ยจะรู้ว่าเขา spoil กันหมดทุกชุดแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็ในแอป KK ก็จะมีบอกด้วยว่า มีการ์ดไปไหนที่เก่งก็สามารถดูได้ของฝั่งญี่ปุ่นนะครับสำหรับทาจิก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับพรุ่งนี้จะเป็น clan อะไรนะครับผมสามารถติดตามได้เลยนะครับเพื่อไปไม่มีการอะไรไม่เป็นโอกาสพลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ผมสวัสดีครับ